สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันวันจันทร์เนาะ วันนี้คุณสุก็ แต่งตัวถูกสี <laughs> แต่งตัวถูกสี2 วันเมื่อวานสีแดง วันอาทิตย์สีแดงเนาะ วันนี้ก็ สีเหลือง วันนี้ก็เหลืองอลามเลยเมื่อวานก็แดงแจ้เลย วันนี้ก็เหลืองอลามเลยนะ ให้มันถูกสีเดี๋ยว ใส่หุ่นนี่คือเสื้อเก่านะคะไม่ใช่คุณสุถักเสร็จเดี๋ยวหาว่าคุณสุถักเสร็จตัววันตัวละวัน เสื้อเก่าใส่ไว้เพื่อไม่ให้หุ่นโป๊เฉยนะคะ ก็ใส่มันถูกวันแค่นั้นเองหอมนวลนะ หอมนวลปก <laughs> เสื้อคุณสุเองค่ะคุณสุก็ใส่บ่อยละ วันนี้ลมเย็นสบาย นี่คุณสุนั่งถักเสื้ออยู่ประมาณสัก6 โมง7 โมงฝ่าๆมันมีลมไงวันนี้ลมพัดโอ้เย็นคุณสุก็เลยเอ๊ะทำไมเย็นเย็นแล้วก็หอมหอม หอมอะไร ลืมไปว่าตัวเองเฝ้ารอดอกมะลิดอกหนึ่ง ที่จะให้มันบาน มันส่งกลิ่นมาเอ๊ะหอมอะไรมองไปเนี่ยมะลิบานละ หอมมากเลยแล้วเป็นมะลิซ้อนดอกใหญ่เลยนะ หอมมากอะ หอมมากเลย คุณสุก็เลยได้ เสียบผม แล้วก็หอมแต่เนี้ย วันนี้คงหอมทั้งวันอะ <laughs> ลืมไปว่า จำได้ไหมที่คุณสุอัดวีโอ ว่ามีดอกมะลิดอกหนึ่งยังไม่บานอีกดอกหนึ่งคุณสุมาเสียบแล้ว คุณสุก็ลืมไปเลยลืมว่ามีดอกมะลิริมรั้วนะริมรั้วตรงด้านหน้า คุณสุนี่แหละสุก็ลืมไปเลย พอลืมไปเลยเสร็จ กลิ่นมันโชยมาไง กลิ่นโชยหอม หอมอะไรเนี่ยคิดไม่ออกนะ <laughs> มองไปอ้าวมันซ่อนอยู่กับต้นใบผักหวานใช่ไหมต้นใบผักหวานมันซ่อนกัน แล้วเนี่ยกลิ่นมันมาเตะจมูกเราโอ้โหหอมมากเลย หอมมากๆแล้วคุณสุก็ เอามาเหน็บ ผมซะเลยนะ วันนี้คุณสุ กำลังถักแขนข้างหนึ่ง ให้เสร็จ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะคะ มันเหลืออีกประมาณสัก2 รอบอ่ะ ก็คุยไปด้วยถักไปด้วยนะ คุยเป็นเพื่อนกัน ก็คุณสุอาจก็ ถ้า อัดวิดีโอเพื่อนก็ได้ดูตลอดนะ เพราะคุณสุสามารถเอาลง YouTube ได้ แต่ถ้าก็เป็นไลฟ์สดมันก็ลง YouTube ไว้ไม่ได้นะ งั้นนี่ก็ลง YouTube ไว้ได้เวลา อยากฟัง ถ้าเวลาผ่านไปเราแก่สัก 70-80 เราก็มาฟังได้ <laughs> ถ้ายังใช้อิเล็กทรอนิกส์ได้อยู่นะ แล้วก็มาฟังได้อะไรอย่างเงี้ยนะ YouTube มันจะเก็บข้อมูลไว้ มันก็จะไม่หายไปไหนนะ แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดเขาก็จะเก็บไว้เราอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็ 30 วัน ก็หายไปนะ จะเลยเลือกที่จะ ไลฟ์สด โทษที อัดวิดีโอ คุณสุเหลือ เห็นลูกค้า เขา เอาอก 40 ปรากฏว่าคุณสุไม่เพิ่มดอกใต้รักแร้ 3 ห่วง คุณสุวัดแล้วมันได้ 19 คุณสุว่าเดี๋ยวรีดมันก็จะได้ 40 ใช่ไหม 19 สองข้างก็สองด้านก็ 38 ใช่ไหม 38 รีดก็จะเป็น 40 เพราะตอนนั้นคุณสุยังไม่รีดใช่ไหม คุณสุก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไงมันก็ต้อง 40 คุณสุก็เลยไม่เพิ่มใต้รักแร้ผลปรากฏว่า พอเราถักแขนอะพอเราถักแขนแล้วมันจะ ลังเข้ามาใช่ไหมพอลังเข้ามามันก็เลย ไม่ได้ ปรากฏว่าได้แค่ 38 โอ้ย โอ้ยนี่ไม่มีอะไรนะ โอ้ยสงสัยจะได้ถัก สีเดิมลายเดิมให้ลูกค้าใหม่เพราะว่าลูกค้าจะเอาสิ้นเดือนวันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรลูกค้าเขาบอกว่าเขาจะมาอีกเพราะว่าเมื่อวานเขามาแล้วไง เมื่อวานนี้เขาเอาต้นสนไปแล้วนะเพราะว่า มันเสร็จต้นสนเขาเลยเอาต้นสนไปก่อนเนาะ แต่นี้เขาเลยว่าเขาจะมาอีกก็อีกอาทิตย์หนึ่ง 5 วัน ก็คงพอดีจะถักอีกนะถักใหม่ก็5 วันพอดี ยิงกันยางมากแต่งไทยไม่นานนะลูก สุเลยคิดว่า ถ้าเราเพราะว่าตัวต้นสนเราถัก 40 แล้วใช่ไหม ถ้าตัวนี้เรามาเอาแค่ 38 39 เขาก็คงจะไม่ enjoy แล้วเนาะ แต่คุณสุก็ไม่ได้คิดมากเนาะ คุณสุถักเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ <laughs> ถักเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คงจะนั่น thank you เหลืออีกแถวหนึ่งค่ะ เพราะว่า งานหอมนวลเนี่ย เขาต้องจบดอกนะคะเราไม่สามารถที่ว่าจะไป drop ตรงไหนได้ก็ต้องจบดอกของเขานะคะ เราจะไป drop เลยก็ไม่ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนบังคับเราในตัวว่า โอเคคุณต้องได้แขนประมาณเท่านี้นะคะ ต้องมันจบตรงรวบมันพอดีนะคะรวบปลายไปจีบเขาถ้างั้นไม่สวยนะคะแล้วเราจะเอาชายแบบอื่นมาแซมหมายว่า เอาชายอื่นมา adapt ใส่หรือว่าตกแต่งชายก็ไม่สวยค่ะเขาต้องจบในตัวเขาเพราะว่า หอมนวลเหมือนกับว่าลายเขาสวยอยู่แล้วคือเขาไม่จำเป็นต้อง มีสร้อยหรือมีอะไรมาตกแต่งเขาอีกอะไรประมาณนี้นะคะ คุณสุก็เลยคิดว่า เวลาคุณสุทำหอมนวลคุณสุจะไม่ดีไซน์คอหรือว่าจะไม่ดีไซน์ ชายอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้ คุณสุคอนี่คุณสุจบแล้วค่ะเพราะว่าก็ ลูกค้าเขาเหมือน คอเขาสั้นอ่ะ คุณสุเลยทำให้ ช่วงยาวหน่อยลึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าลึกมากไหมนะฮะถ้าลึกมากคุณสุก็ ต้อง adapt ขึ้นมาให้เขาหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าหอมนวลส่วนมากคุณสุก็จะทำโซ่ธรรมดาเฉยๆคุณสุก็จะไม่ดีไซน์อะไรเลยนะคะก็จะไม่ทำอะไรที่มัน เก๋เก๋ตรงคออะไรมากเพราะว่าคุณสุ หอมนวลก็คือดอกพิกุลเราเนี่ยก็คือมันเหมือนโชว์ลายของเขาในตัวอยู่แล้วนะ เขาเลยไม่จำเป็นต้องไป พึ่งคอดีไซน์คอดีไซน์แขน หรือว่าชายเสื้ออะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ คือถ้าเราจะให้เด่นตรงไหนก็ให้ตรงนั้นโดดขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเป็นลายธรรมดาเราคงดีไซน์นะ ลายที่เขาไม่ค่อยโดดเด่นอะไรแล้วก็ดีไซน์ชายให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยนะ โอเค ตอนนี้สุก็จบอีกลายหนึ่งอีกแถวหนึ่ง แล้วก็ อีกแถวสองแถว นะคะ อีกสองแถวถึงจะจบ แล้วถ้าถักถ้าไม่จบแล้วมันขาดนะ ตอนนี้พอ ถ้าคุณสุ จะ อัดตอนจบแขนมันก็เหมือนจะสายนะคะพอสายมันก็จะร้อนเนาะ คุณสุจะนั่งตรงนี้ถึงแค่ 11 โมงก็คุณสุก็ต้องไปบ้านพี่สาวนะ ไปอยู่บ้านหลังเล็ก เขาเรียกอาสม <laughs> บ้านปูนหลังเล็กๆแต่มันเย็นนะ มันคือมันเปลี่ยนกันร้อนเปลี่ยนกันเย็นนะพอบ่ายๆพอค่ำมาก็หลังนี้ก็เย็นหลังนู้นก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นปูนก็จะคลายความร้อนแต่บ้านไม้ตอนค่ำก็จะเย็นเพราะว่ามันมีช่องลมผ่านนะคะ บ้านแต่ละอย่างมันก็ดีแตกต่างกันนะฮะ กฎธรรมชาติมันก็ดีนะ <laughs> ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็อยู่ได้สบายสบาย ถ้าเราไม่ได้เข้าใจธรรมชาติเราก็อยู่ลำบากธรรมชาติอาทิตย์นี้แม้กระทั่งธรรมชาติของตัวเราด้วยนะ เราเป็นคนเช่นนี้เราก็ต้องยอมรับตัวเรานะอันไหนเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนไหนเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องยอมรับบางทียังขัดใจตัวเองเลยแหมว่าจะไม่ทำแล้ว <laughs> ยังทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> นั่งดูคุณสุถักเนาะ อาหารเช้า แตงไทยนะ แตงไทย วันนี้ทานแตงไทยปกติก็ทาน อกล่องแล้วไม่ก็มะม่วงน้ำดอกไม้นะเมื่อวานทานมะม่วงนะ วันนี้ทานแตงไทย อาหารเช้าสุกก็จะเป็นผลไม้นะคะ โอวัลติน คือทานโอวัลตินหรือข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารเช้าจะไม่ทานเนื้อสัตว์นะ <laughs> หรือว่าจะทาน เที่ยง ช่วงบ่ายแล้วก็จะทานแต่ก็ไม่ถึงกับทานเนื้อสัตว์หรอกค่ะ ก็ทานพวก สุกี้ผัดเส้นส้มตำไปนะคะแจ้งเห็ดอะไรเงี้ยคุณสุก็จะทานพวกอย่างนี้นะคะ อาหารคุณสุก็จะไม่ถึงกับไปเน้นพวกสัตว์ พวกสัตว์นี้ถ้าเรากินเข้าไปมากๆมันจะมีผลกับร่างกายเรานะคะมันไปสะสมเพราะเราอายุมากแล้วการเผาผลาญเราไม่มีนะคะ แล้วเรามีแต่นั่ง มากกว่าวิ่งมากกว่าเดินแล้วอะไรนะคะเราก็ต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายๆและกินอาหารที่ไม่เป็น ของตกค้างของบูดของเน่าในร่างกายพวกเนื้อทุกอย่างมันจะเน่าในร่างกายค่ะมันแล้วก็จะเกิดแจะแล้วเกิด พังผืดเกิดอะไรก็ว่าไปแล้วแต่มันจะ <laughs> ไปสะสมตรงไหน คือมันเป็นขยะนะคะถ้าพูดง่ายๆก็เป็นขยะแล้วก็ ขยะอันไหนที่มันเน่า มันเน่าได้ แต่ถ้าเป็นพวกผักพืชหรือว่าเห็ดอะไรพวกนี้เขาจะย่อยสลายของเขาเอง นะคะพอเข้าไปร่างกายของเรามันก็จะย่อยสลายไปเองนะคะถึงจะไม่ได้เผาผลาญก็ย่อยสลาย เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนะนั่งอย่างเดียว ก็เลือกอาหารที่เหมาะกับวัยนะคะ ถ้าช่วงเราวัยทำงาน20 ฝ่า 10 ฝ่าแล้วก็กินพวกโปรตีนเยอะๆนะคะ พวกเนื้อเยอะๆเนาะเพราะเราต้องใช้พลังงาน พอเราอายุมากมาเนาะเราก็ต้องกินอาหารพวกนี้นะคะ กินผลไม้ค่ะส่วนมากคุณสุก็กินผลไม้กับข้าว วันนี้ก็กิน อกล่องกับข้าวเหนียว วันนี้ก็จะกินแตงไทยกับข้าวเหนียวนะคะ แตงไทยคุณสุก็ เรียกที่สีเขียวๆหน่อยมันจะหวานนะคะ มันจะหวานหวานหอม ส่วนมากก็จะทานผลไม้ ตอนคืนก็คุณสุก็จะทาน น้ำเต้าหู้บ้างอะไรบ้างนะคะ หรือสลัดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น ขนาดคุณสุ ยังอ้วนขึ้นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ใกล้จะเสร็จละ ก็จะให้ดูนะ เราจะดูก่อนหรือเปล่า ถ้าเพื่อนถักจะดูก่อนก็จะให้ดูก่อนนะ แต่จริงก็อีกนิดหนึ่ง เพราะว่าแถวนี้ก็ แถวนี้และอีกแถวหนึ่งก็จบนะคะนะ ถ้าจบแล้วก็ ช่วงบ่ายคุณสุก็จะทำแขนอีกข้างหนึ่ง แต่ลูกค้าเขาขอแขนสองชั้นแต่คุณสุก็จะทำให้เขาหน่อยนะ <laughs> ลูกค้าหรือว่าจะเป็นของตัวเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันอก38แล้วลูกค้าไม่น่าจะใส่ได้ละ เราเฉยๆละ แต่ลูกค้าบอกว่าเขาไม่อยากได้ยาวนะแต่ มันต้องตามสภาพนะ แต่สภาพคือมันต้องจบดอกนะ ตามสภาพ ไม่อยากได้ก็ต้องได้นะ แต่มันก็ไม่ยาวมากนะก็ประมาณเส้นตัวนี้ คุณสุใส่วันนี้ก็น่าจะเห็นคุณสุใส่บ่อยนะเขาเรียกใบเฟิร์น ใบเฟิร์นนี่ง่ายมากนะ <laughs> ถ้าอยากได้เสื้อออกงานให้ถักใบเฟิร์นนะ 2 วันได้ใส่แน่นอน ใบเฟิร์นนี่คอเขาสวยนะคะ มันทำให้เราผอมถ้าคนไหนอวบๆหน่อยก็ถักใส่ลายใบเฟิร์นนะคะ เพราะมันเป็นลายยาวลายลงนะคะ ถ้าคนไหนอวบ พยายามใส่ลายที่ทางยาวนะคะถ้าทางนี้ถ้า ทางนี้อย่างผ้าถุงคุณสุอะ ถ้าจะทำให้อ้วนนะคะ ทำให้อ้วนขึ้นมันอำพรางแต่ถ้าเราใส่ผ้าถุงที่เป็นลายยาวลงไปมันก็ทำให้เราผอม เทคนิคก็มีเยอะอยู่นะ เทคนิคในการแต่งตัวมันก็มี หอมดอกมะลิ ชื่นใจนะวันนี้ชื่นใจหอมแตงไทยระหว่างแตงไทยกับดอกมะลิอันไหนจะ กลิ่นแรงกว่ากันกำลังโจมตีกันอยู่ตอนนี้ <laughs> เลยงงว่าไอ้คุณสุคุยเรื่องอะไร ตอบก็ไม่ได้นะไม่ใช่ไลฟ์สด อัดวีโอก็อย่างมากก็ได้20 วิก็ต้องพอ ถ้ามันยาวก็เอาลงยากนะ ที่ถักอะไรก็ อยากให้มันเสร็จก่อนเนาะ แต่เวลาบังคับคุณสุไหม เพราะคุณสุถ้าอัดสายคุณสุก็ เริ่มจะร้อนนะถ้าเที่ยง 11 โมงก็ร้อนแต่แสงอาทิตย์มันจะอยู่บนหัวเราแล้วหน้าเราก็จะมืดละ เพราะคุณสุไม่มีสปอตมีแสงสปอตไลท์คุณสุเอาแสงธรรมชาตินะ เอาแสงอาทิตย์คุณสุก็เลยต้องใช้เวลาที่เหมาะสมที่จริง เวลาที่เหมาะสมจริงคือเวลา 7-8 โมงมันก็จะแสงมันจะสวยแสงมันจะนวลอันนี้แสงมันจ้าแล้ว 10 โมงแล้วแสงมันจ้าแล้วก็ 9 โมง 10 โมงแสงมันจ้าก็ แสงมาก็ไม่ค่อยสวยหน้าขาวโพลนเท่าไหร่ หน้าขาวโพลนเพราะว่าแสงอาทิตย์มันส่องหน้า ถ้าสมมติว่าตอนเช้า 7-8 โมงมันเป็นแสงแดงๆแสงอาทิตย์อ่อนๆหน้าเราจะสวยนะคะ ถึงแก่ก็สวย <laughs> สวยเพราะแสงไม่ได้สวยเพราะ <laughs> สวยเพราะแสงไม่ได้สวย สวยเพราะตัวเราหรอกค่ะ พูดตลกไปงั้นนะ ก็สังเกตอะแสงนี่ทำให้เรา หน้าผ่องได้นะคะ ไม่ต้องใช้เทคนิคของกล้องนะคะคุณสุก็ตั้งกล้องธรรมดาคือ ตั้งกล้องอัตโนมัตินั่นแหละ ก็คือแล้วแต่เขาจะปรับให้เราสวยแค่ไหน <laughs> คุณสุไม่ได้ไปปรับอะไรเขาเฟลซี่หรือให้สวยขึ้นนะคะ ธรรมชาติดีที่สุดนะ ธรรมชาติดีที่สุด ใกล้ละ ตาสุดท้ายละเนาะ เดี๋ยวก็เจ็บจีบเจ็บจีบ จีบหอยแล้วเนาะจีบดอกนิดหน่อย เจ็บจีบแล้วก็ จบ แล้วก็ตัดใหม่ก่อนแล้วก็ ค่อย ทำใหม่ อีกชั้นหนึ่ง นะ เดี๋ยวถ้าไงเพื่อนถ้าอยากให้อัดทำอีกชั้นคุณสุก็จะอัดให้ดูนะคะ คุณสุจะทำชั้นนี่ก็คือทำ ด้านบนนะคะคุณสุจะไม่ทำใต้ ปกติคุณสุก็จะทำใต้นะแต่นี้คุณสุจะทำด้านบน คุณสุจะไม่ซ้อนข้างล่างนะ คุณสุปกติก็จะซ้อนข้างล่างนะคะ แต่นี้คุณสุก็จะทำข้างบนละ สุคิดว่าข้างบน เพราะว่าข้างล่างมันจะยาวอีกนะฮะแต่ในคุณสุไม่ต้องการให้เสื้อยาว สุเลยต้องทำ สุเลยทำ ข้างบนเพราะว่าคุณสุเอายาวเท่านี้แล้ว ก็ทำข้างบนซ้อนก็จะได้ถอยลงไปอีก เวลาถักก็ ต้อง ตั้งใจหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวลืม วิดีโอจะยาวแล้ว โอเคเดี๋ยวซื้อให้ดูก่อน แขนเหลือข้างหนึ่งนะคะ ให้ดูก่อน ทั้งอาหารทั้งอะไร อันนี้เป็นราง ฮะ อะไร อะไรนะ ตันมานี่สิ ตัน มานี่สิ ว่าอะไรนะ ไหนดูสิ เขาตัดโดนหัวเปล่าแหว่งเปล่า ฮะตัน ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าวทำไมมีเป็นอย่างนั้น โทษนะนอกเรื่องหลานไปตัดผมมาปั่นจักรยานไปตัดผมมา ดูเหมือนแหว่งแหว่งไงไม่รู้นะ โอเค มาดูกัน ใส่คอจะฟางไปเนาะจะเลิกไปนะได้เจ็บคอขึ้นมาอีกเลย แขนก็ พอละ ที่คุณสุจะ ทำซ้อนตัวบนเพราะว่าคุณสุเอายาวแค่นี้แล้ว ถ้าเรามาซ้อนข้างในเนี่ยทำสองชั้นข้างในแล้วคือตัวเราต้องให้ออกมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมมันก็จะยาวใช่ไหมใกล้ไป แต่นี่คุณสุก็จะว่า จะทำซ้อน คุณสุก็จะเริ่มจากตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะยาวมาถึงตรงนี้ก็จะพอดีนะคะ ทำซ้อนขึ้นมา โอเค ทำตรงนี้ ทำตรงนี้ด้วย เนาะ คอเดี๋ยว คอนี้เดี๋ยวเจ็บอีกหน่อยเดี๋ยวค่ะ รู้สึกฟางไปหน่อยนะ ฟางไปหน่อย แต่ชายนี่โอเคละ20 21ประมาณนั้น นะคะชายก็โอเคละตรงนี้รู้สึกว่าเจ็บแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ เจ็บละ ตรงปกอ่ะ นี่คือชาย ที่จริงชายจริงๆก็ต้องทำตัวนี้ ดอกใหญ่ฝาพอดีคุณสุก็ เหมือนขี้เกียจแล้วคุณสุไม่ได้เดินโซ่เป็นโซ่โซ่3โซ่4ไง ถักธรรมดามันก็เลย ทำ เกล็ดตัวนี้ ใหญ่หน่อยหนาหน่อย แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ ขยันก็ทำเพราะว่ามันน่าจะเสร็จเร็วเนี่ยถ้าเสร็จเร็วคุณสุก็อาจจะ ทำเป็นเกล็ดหอยที่มันใหญ่ขึ้นนะเพราะตอนนี้มันแค่6ขา นะแค่6ขา6ขาบ้าง7ขาบ้างก็ดูเล็กๆแต่มันก็ดูหวานๆดีนะ ตัวนี้เราก็ ตัวปลูกตรงนี้เราก็ใส่ให้เขา เห็นไหมคะเขาก็จะสวยนะ อันนี้คือใต้ท้องเขา ใต้ท้อง คอนี้ก็เดี๋ยว ขอเวลา ทำคอใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะ คุณสุจะไลฟ์ วีโออัดวีโอให้ ก็ถามว่าตัวเล็กก็ตัวใหญ่อยู่นะไม่แน่นะอาจจะใส่ได้ แขนนี้ก็ น่าจะพอดีแล้วเนาะ พอดีแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้ประมาณเนี้ย ถ้ารีดมันจะลงอีกอ่ะ แต่ก็ต้องไงก็ต้องลงนะตอนแรกว่าจะจบเท่ากับตัวนี้จบตัวนี้ ตอนแรกก็ดูเหมือนมันไม่สวยนะเวลาเราทำซ้อนถ้าจบตัวนี้ก็ไม่สวย ถ้าแขนเงี้ยเนาะก็ต้องลงเงี้ยเนาะ ต้องลงเพราะว่ามันจะขึ้นประมาณนี้มันจะขึ้นเชือกก็จะขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะอยู่แค่นี้เนาะ อยู่แค่นี้เดี๋ยวเรามาซ้อนตรงนี้อีกหน่อย อีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่า เรา คอมันก็จะประมาณนี้นะใช่ไหม แขนก็จะประมาณนี้มันก็พอลี่ก็จะลงมานี่พอดีนะ ก็แค่2 ดอกเองนะ ทำแค่2 ดอกเองไม่ได้ทำเยอะปกติคุณสุทำ3 ดอกด้วยซ้ำเนาะ เดี๋ยวคุณสุจะ เจ็บคอ ทำแขน2 ชั้น แล้วก็ทำแขนอีกข้างนะคะ <laughs> เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆ <laughs> เวลาเสร็จแล้วก็จะคล้ายตัวนี้นะคะคล้ายตัวนี้แต่แขนก็จะสั้นกว่าตัวนี้เพราะตัวนี้มัน3 ดอกนะตัวนี้3 ดอก1 2 3ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ย2 ดอก2 ดอกแค่นี้นะคะ2 ดอกแค่นี้เดี๋ยวสุกซ้อนอันนี้ อันนี้3 ดอก3 ดอกครึ่ง อันนี้ของคุณสุเนาะ <laughs> ก็สวัสดีนะคะเพราะวีโอยาวละงั้นก็ คุยกันแค่นี้เนาะคุณสุทานอาหารเช้าละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ